ดีค่ะ
ดีค่ะ
มื้อนี้มาอยู่กับ
มากินมะหมี่ซุปเด้อพี่น้องเอ้ย
อันละออชีวิตบ้านๆเด้อจ้ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่
มื้อนี้มา
ช่องละออชีวิตบ้านๆเหมือนเดิม
มื้อมื้อนี้มากินมะหมี่เด้อจ้ะมา
เวลาสิบสามนาฬิกาแล้วนี่
เริ่มฮ้อนแล้ว
ฮ้อนค่ะพี่น้องเนี่ยเอาพัดลมน้อยมาเปิดเอา
พัดลมน้อยก็มี ร้อยเย็นดอก
นี่เย็นกับพ่อไข่อยู่เด้ มาเด้อมากินน้ำกันเด้อพี่น้อง มื้อนี้นี่มีแต่เปียงใหญ่ๆ
นี่ท่อเพลงหูเลย เป็นตาแซ่บบ่น้ำลายลาจนไหลเลยนะ น้ำลายลาจนไหล
น้ำลายไหล
เป็นตาแซ่บแท้มิได้กินหลายมื้อแล้วมื้อวิบวับมานี่มิได้กินหลายมื้อแล้ว
แต่กล้องน้ำลายไหลแล้วพี่น้อง แกะใส่ตู้เย็นไว้เนาะมันเยอะ
เออกันแกะกันแกะเสร็จแล้วนี่ก็สิกิบกินรถแล้ว
ว้าย
อยากนะ คนมันก็อยากนะ
จังดี
นี่เห็นบ่พ่อแม่พี่น้องตรงกลางก็มีไฟหน่อยใหญ่เออเจอ
อย่าด่ามาเด้อบ่มีถุงมือก็ได้ล้างมาเรียบร้อยฉีดแอลกอฮอล์พร้อม
เพราะว่ายายน่ะเป็นคนสะอาดไม่ได้เป็นคนสกปรก
เพราะว่ามันถุงมือเบิดละพู
ดิ
<laughs> อย่างมันหลาย
อย่างเต็มอยู่ทั้งมีดน้ำพร้อม
มันหน่วยใหญ่นะพี่น้อง มีดน้อยกับบ่มี มันก็ยางหลายพร้อมมันก็ต้องแกะเนี้ย แกะเอายางออกจนเบิดพุ่นได้จังมานั่งแกะอันนี้
เป็นชั่วโมงเลยเด้พ่อแม่พี่น้อง เต็มถ้วยเลยแล้วบ้านแกะมีเบิด แกะ
ถ้าเหลือแล้ว ก็สามก็พอได้ นาทีนึง ขนุนนี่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 สวยๆนี่โอ้ย
เอามาฮึกกินน้ำเนี่ย
เอ็ดอัน กันแม่นทุเรียนเนาะ โอ้ยเอา
แต่กล้องเยอะ
มีท่านได้แล้วก็เยอะเนาะ
อืม
หวานบ่
แซ่บแล้วก็หวานน้ำพร้อม
แต่เป็นตะหวานอยู่เด้มันสุกคาต้นเนาะ สุกคาต้นเลยเด้พี่น้องหอมห่วยๆ
ยูเซอร์ว่าต้นมัน
โอ้ย อยู่สวน
หืม
อยู่สวน นี่แหละปีนี้กันนี่แหละหน่วยแรกลูกแรกได้พี่น้องเอ้ย สู้ปีนั้นแห้ง เนาะได้เอาไปขายไปขายตลาดไม่ได้อัน มันบ่มีโรควิบวับนี่เนาะออตลาดนัดนะเอาไปขายได้อยู่ได้เท่าไหร่ สองสามร้อยอยู่หน่วยนึงนะ
ขายดีน้ำพร้อมเด้อพ่อแม่พี่น้อง
เฮ็ดถุงละสาบาท เฮ็ดถุงละสาบาท
วิบวับก็มาหลายโพดโพเทนะ
ดูแลสุขภาพร่างกายด้วยพี่น้องเอ้ยอยู่ได้ซื้อก็ได้ อากาศก็เปลี่ยนบางเช้าหนาวสายมาผัดร้อนผัดเอ้า
พ่อแม่พี่น้องมือนั้นน่ะลมคักจนบักคักเลยเว้ยจนอีแก้วปีนท้องปังง่างเลยนะอีแก้วย้ายมามั่งใหม่ละ
โกงอีกแก้วปีนท้องเลยติ
จ้าตลกอีแก้วเดี๋ยวเท่
ห้องตายไปสัญญาณ
พ่อพี่พ่อแม่พี่น้องลาเฮ็ดคลิปเด้อเด้ออย่าลืมมาตามล่าน้ำพร้อมเด้อลาเฮ็ดคลิปซ่องนี้ก็ซ่องของล่าก็คือน้องนัดผู้ไทยน้อยเด้อจ้า
นัด น้องนัดพุทธไทยน้อยเด้อมาตามเพื่อเขาหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย
แล้วก็ตามแม่แม่แม่ล่าน้ำพร้อมพักดีดีชาแนลนะ
อืม
ไปตามแล้ว
อืมปิดตัวไว้
ตอนนั้นหนาล่าขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์กดกระดิ่งกด subscribe นะผมเด้อขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย ปิด